เก่งวันละข้อค่ะ วันนี้นะคะเราจะได้เจอ grammar เรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยค่ะ กับ instruction ตัวแรกเลยก็คืออะไรคะ Choose the most appropriate option คือให้เราทำไม choose คือการเลือกถูกไหมนะคะ appropriate ตรงนี้ก็คือจะเป็นคำว่าเหมาะสมเนาะ ก็คือให้เราเลือกตัวเลือกที่มันเหมาะสมที่สุดนั่นเองนะคะ มาที่โจทย์กันค่ะ ตัวโจทย์เลยเป็นยังไงคะ ตัวโจทย์ก็คือ Lily has assignment to complete by this Friday. However, she doesn't know how to do the assignment. Lily ค่ะ has อะไรเอ่ย assignment ถูกไหม assignment เนี่ย น่าจะรู้จักกันแล้วเนาะ แปลว่างานนะคะ งานที่จะต้องทำไมคะ ทำให้ complete หรือว่าให้มันเสร็จสมบูรณ์เนาะสำเร็จไปนะคะ ตัว by ค่ะ ตรงนี้ ตัว by แปลว่าอะไร ตัว by ตรงนี้ขอแทรกขึ้นมานอกจากตัว choice เนาะ มันจะแปลว่าภายในนะคะ เป็น preposition เนาะ แปลว่าอะไร ภายในนะคะ บวกกับ deadline ก็คือภายในวันไหนแบบนี้เนาะนะคะ บวก deadline ทีนี้เลย ถ้าหากว่าเป็นในประโยคนี้ก็คืออะไรคะ by this Friday ก็คือภายในวันศุกร์นี้เนาะ However ค่ะ she doesn't know how to do the assignment เธอเนี่ยไม่รู้ทำไมคะ ไม่รู้ว่าวิธีการทำ assignment เนาะทำงานนี้ไม่เป็น ทีนี้เลยมาที่ choice ของเรา มันจะเป็นเรื่องอะไร มี a and the ครบแบบนี้แน่นอนว่าเป็นเรื่องของ article นะคะ ตัว article ค่ะ เราจะทำไม ถ้าเกิดว่าเป็นเหมือนกับตัว a ถูกไหมอ่ะ แบ่งแบบนี้ก่อนนะคะ กับ the เนาะ มันจะมีคอนเซปต์ของการใช้ยังไงอยู่นะคะ จะมีคอนเซปต์ของการใช้ยังไงอยู่ ถ้า a กับ an เลยก็คือ 1 จะเป็นเอกพจน์ถูกไหมคะ ใช้กับคำนามเอกพจน์ ไม่ชี้เฉพาะเนาะนะคะ ถูกไหมถ้าเกิดเป็น a กับ an แต่ว่าถ้าเป็น the ค่ะ มันจะหมายถึงอะไรที่ชี้เฉพาะ ถูกไหมคะ อ่ะ ชี้เฉพาะ หรือว่าอาจจะเป็นทำไมการกล่าวซ้ำนะคะ อ่ะ การกล่าวซ้ำ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าเกิดเรารู้คอนเซปต์แบบนี้แล้ว ตัวไหนที่มันเป็นการกล่าวซ้ำบ้าง ก็คือประโยค assignment ข้างล่างนี้ถูกไหมคะ เพราะว่าข้างบนเนี่ยเป็นการแบบ mention เฉยๆเนาะว่าทำไมลิลลี่เนี่ยมีงานอยู่หนึ่งงานนะ แต่ว่าตัวข้างล่างค่ะ คือเป็นการกล่าวซ้ำว่างานที่กล่าวไปเมื่อกี้ลิลลี่ทำไม่เป็น เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นชี้เฉพาะละนะคะอ่ะตัด choice A กับ choice B ทิ้งก่อนได้เลยเนาะอ่ะ choice A choice B ทิ้งไปค่ะ เหลือ choice อะไรคะเนี่ย C กับ D โอเค เหลือ choice C กับ D ค่ะ ทีนี้เลยตัว assignment นะคะ ก็ไม่ a ก็ an แน่ๆ แต่ a กับ an เราจะเลือกใช้ยังไงคะ ถ้า a เนาะมันจะขึ้นด้วยเสียงอะไรคะ ตามด้วยคำที่เสียงเป็นพยัญชนะเนาะ ตามด้วยคำขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะ ด้วยเสียงพยัญชนะนะคะอ่ะส่วนถ้าหากว่าเป็นอะไรคะ เป็น an เนี่ย อันนี้ขออนุญาตขี้โกงนะคะ ก็จะเป็นยังไง ถ้าข้างบนเป็นพยัญชนะ an แน่นอนแหละต้องเป็นเสียงสระถูกไหมคะอ่ะซึ่งเสียงสระก็คือเสียงอะไรได้บ้าง A E I O U ถูกไหมแต่ว่าค่ะ อันนี้ขอเพิ่มเติมนิดนึง อย่างตัว U นะคะ มันก็จะมีอะไรบ้าง อย่างเช่นคำว่า uniform uniform หรือว่าจะเป็น university คิดว่าพวกนี้ค่ะ มันจะใช่คำที่ขึ้นต้นด้วยเสียงสระไหม uni ถูกไหมอ่ะ ถ้าเกิดว่าตัว u ค่ะ ขึ้นต้นแต่ออกเสียงเป็นตัว y เนาะ เป็นตัวยอยักษ์ ให้เราตัดนะคะ ตัวเนี้ยจะไม่ใช่เสียงสระเนาะ ตัวที่ขึ้นต้นด้วยเสียงสระค่ะ จะต้องขึ้นต้นด้วยเสียงออ่างในภาษาไทยนะคะ เพราะฉะนั้นตัว umbrella ถูกไหมที่เราคุ้นเคยกันพวกนี้เนาะ ก็จะกลายเป็นเสียงสระนะคะคำอื่นด้วยเช่นกัน เช่นคำว่า hour ค่ะ hour honest honor พวกนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเสียงที่ขึ้นต้นด้วยเสียงสระ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ขึ้นต้นด้วย a e i o u เนาะโอเคค่ะ แต่ว่าอันนี้ขึ้นต้นด้วยตัว a เนาะแน่นอนเลยนะคะ assignment ต้องเป็นอะไรแน่ๆ เสียงสระแน่ๆ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ D dog ค่ะ ตอบข้อ D dog เนาะประโยคเต็มๆ ก็จะกลายเป็น Lily has an assignment to complete by this Friday. However, she doesn't know how to do an assignment นะคะ the assignment เนาะ the ด้วยเนาะ โอเคค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ รู้ vocab แม่น grammar ไม่พลาด error เก่งภาษาอังกฤษกับครูวา Together ไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เรียนที่บ้านก็เก่งได้
แม้เรียนออนไลน์แต่ได้มากกว่า
มาเริ่มไปด้วยกันที่กวดวิชา Together